รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
คุณผู้ชมคะ ค่าวหรือวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนา ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางด้านภาษาที่ควรแก่การอนุรักษ์และสืบสานไว้ เพื่อไม่ให้สูญหายไป ดังนั้นทางกศน.อำเภอภูซาง จึงได้เห็นความสำคัญ และก็มีความพยายามอย่างยิ่ง ที่จะอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี้ไว้ให้ดำรงอยู่ต่อไป โดยผ่านทางกระบวนการเรียนรู้ของทางกศน.ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น คุณผู้ชมสามารถติดตามได้กับเรียนนอกรั้วในวันนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะแอมก็ได้นั่งอยู่กับบุคคลนะคะที่จะมาเล่าเรื่องราวรวมไปถึงนะคะที่ช่วยกันส่งเสริมนะคะกับวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาค่าวนั่นเองนะคะสำหรับท่านแรกค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซางนะคะท่านผู้อำนวยการวิลาวันชัยมงคลนะคะแล้วก็คุณครูกศน.ตำบลศพบงนะคะคุณครูสุภัตราเกเย็นและก็รวมไปถึงแม่อุ๋ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะก่อนอื่นเลยค่ะนะอยากทราบมากว่าค่าวเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
ในปี 52 ถึง 61 เนี่ย
ค่ะ
คือ รัฐบาลเรามีนโยบายเป็นให้เป็นทศวรรษของการอ่าน
อืม
กศน.เรากศน.ภูซางเราได้มี การส่งเสริมการอ่านในกลุ่มตั้งแต่กลุ่มเล็กๆจนถึงกลุ่มผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่อง
ก็คือมีมาแต่เดิมอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะใช่ใช่เพราะว่าโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่เรามาส่งเสริมการอ่านครั้งแรกที่เรามาส่งเสริมการอ่านในกลุ่มผู้สูงอายุก็จะมีหนังสือมาให้แม่อุ้ยเลือกว่าอุ้ยอยากจะอ่านหนังสือเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
ถามความต้องการของอุ้ยอุ้ยอยากจะอ่านหนังสือประเภทไหน
อืม อืม
คำตอบที่เราได้จากแม่อุ้ย ในกลุ่มที่ชมรมผู้สูงอายุนะคะอุ้ยก็บอกว่าอยากจะอ่านหนังสืออื่นๆอุ้ยก็ยังไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่แต่สิ่งที่อยากจะอ่านก็คือหนังสือประเภทค่าว
ค่ะ อ๋อแล้วค่าวเนี่ยคืออะไรคะคือแบบติดใจกับตรงนี้มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่าวนี่หมายถึงว่าเป็นบทร้อยกลอง
บทร้อยกลอง
บทร้อยกลองในเป็นกวีล้านนาในสมัยอดีตซึ่งแต่งขึ้นมา
อืม ค่ะ อ่า
แต่งขึ้นมามันเป็นบทร้อยกลอง
ค่ะ
ทีนี้ในบทร้อยกลองนั้นจะแฝงไว้ด้วยความเชื่อ
อืม
บทคำสอนวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีเพื่อให้คนในยุคสมัยนั้นประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ดี
อืม ค่ะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเห็นได้ทราบมาว่าก็ไม่ได้มีการอ่านอะไรแต่อย่างใดแต่คือจะเป็นคำพูดเป็น
ค่ะ ค่ะเป็นบทร้อยกลองที่สามารถอ่านโต้ตอบ
ที่คิดขึ้นมาเอง อ๋อ
กันเองในกลุ่มหนุ่มสาวเกี้ยวพาราสีกันในสมัยืก่อนอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ อ ม นะคะ ค่ะ
ทีนี้พอเรารู้ความต้องการว่าอุ๊ยอยากจะอ่านหนังสือประเภทค่าวนะกศน.เราก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะต้อง
ค่ะ
ไปหา
อา
ประเภทค่าววรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาจาก
อืม
ผู้รู้จาก
ค่ะ
ป้าอุ้ยแม่อุ้ยในชุมชนต่างๆมารวบรวมจากปั๊บสา
อืม อา
มาเป็นรูปเล่มของเล่มแรกที่เราได้
ค่ะ ค่ะ
มาพัฒนาเป็นสื่อสำหรับส่งเสริมการอ่านในกลุ่มผู้สูงอายุก็คือเป็นสื่อวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาค่าว
อานะคะซึ่งข้าวเนี่ย
เพื่อจะให้อุ้ยได้อ่านในสิ่งที่ต้องการ
ค่ะข้าวเนี่ยนะคะก็ จะเขียนแบบนี้นะคุณผู้ชมคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราได้ยินเนี่ยเราคิดว่าเป็นข้าวขอไข่ทั่วไปแต่จริงๆคือข้าวคอควายซึ่งเป็นวรรณกรรมนะคะเหมือนบทกลอนต่างๆนั่นเองแบบที่นะคะท่านผู้อำนวยการเราได้บอกมานะคะแล้วก็
ค่ะใช่ เป็น วรรณกรรม ค่ะค่ะ
เราได้ทราบเรื่องราวแล้วทีนี้อยากจะทราบว่าท่านผู้อำนวยการมองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้อย่างไรถึงได้เข้ามาส่งเสริมการอ่านนะคะให้กับป้าอุ๊ยหรือว่าผู้สูงอายุของเรานั่นเองค่ะ
มาส่งเสริมการอ่านในที่ชมรมก่อน
อาค่ะ
หลังจากนั้นก็มีกระเป๋าหนังสือเวียนที่ทางครูประจำพื้นที่ตลอดจนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เอาหนังสือจากห้องสมุดมาเวียนให้พ่ออุ้ยืแม่อุ้ยอ่านแล้วก็อ่านที่ชมรม
อ ม
ไปอ่านที่บ้านเพื่อจะให้ลูกหลานอ่านให้ฟัง
ค่ะ อา
อุ้ยคนไหนที่อ่านหนังสือได้ก็จะอ่านวรรณกรรมืท้องถิ่นล้านนาให้ลูกหลานฟังเป็นการซึมซับเป็นการถ่ายทอดความรู้
อ ม อืม
จากเนื้อหาในวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาให้กับลูกหลานเพื่อสืบทอดวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนา
อืม อ๋อ คือหลักๆที่เราเล็งเห็นคือเราอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยสืบทอดวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนากับข้าวนี้ต่อไปเราถึงเข้ามาส่งเสริมตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้คงอยู่ ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นเนี่ยเรามีวิธีการอย่างไรที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะหันมารักการอ่านกับเราเนี่ยค่ะ
สื่อต้องนำเรียนก่อนว่าสื่อหนังสือค่าวที่เราทำขึ้นมาเพื่อจะมาส่งเสริมใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ผู้สูงอายุได้อ่านต้องเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่
ต้องใหญ่ด้วย
ถ้าเป็นตัวหนังสือเล็กๆจากหนังสือที่เรา
อื
ประสบการณ์ที่เรานำหนังสือเวียนออกมาส่งเสริมการอ่าน
ม ค่ะ
มันไม่น่าสนใจเพราะตัวหนังสือเล็กแต่ถ้าเป็นหนังสือวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาของเราจะเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวจะใหญ่แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ เป็นตัวหนังสือใหญ่
ใหญ่มากนะคะซึ่งผู้สูงอายุของเราก็จะมองเห็นแบบชัดเจนเลยเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะสายตาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนี่นะคะก็จะทำแบบตัวใหญ่มากขึ้นกว่าปกตินะคะ
มองเห็นใช่ใช่ค่ะ สายตาค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าผู้สูงอายุบางท่านที่อ่านหนังสือไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรามีวิธีการยังไงคะให้เขาได้อ่านได้หรือว่าได้ร้องเป็นกลอนค่าวได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อุ้ยบางท่านเนี่ยท่านก็
ค่ะ
จะสามารถ ท่อง
อื
ซึ่งอยู่ในความทรงจำของอุ้ยอยู่แล้วค่าวบางประเภทที่อยู่ในเล่มนะคะอุ้ยก็สามารถอ่านให้เพื่อนในที่ชมรมฟังไปอ่านให้ลูกหลานฟังแล้วก็ไปอ่านให้ในกลุ่มเพื่อนผู้สูงอายุพระนำในวัดฟังแล้วก็ส่วนหนึ่งลูกหลานก็จะอ่านให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยฟังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ม ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อก็คือแบบว่าอ่านให้ฟังกันนะคะสำหรับ
ค่ะค่ะ
แม่อุ๊ยบางท่านที่อ่านหนังสือไม่เป็นนั่นเองนะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีเพื่อนอ่านให้ฟังอะไร
อา นะคะถือว่าก็เราก็เข้ามาสืบสานตรงนี้
ค่ะ
โดยการเห็นว่าเรามีวิธี น่ารักมากนะคะที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสนใจการอ่านกับเราโดยการแบบว่าแอบมีเรื่องราวต่างๆนะคะ
ค่ะใช่
เยอะมากเลยนะคะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะมีในของยุคสมัยก่อนใช่ไหมคะที่พอแม่อุ๋ยอ่านแล้วโอ้โฮคิดถึงอดีตที่ย้อนกลับไปเมื่อ40ปีที่แล้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ เราจะแบ่งเป็นหมวดค่ะพอเล่มแรกนี่เราก็จะออกเป็นมีอยู่8เรื่อง
อาค่ะยังไงบ้างคะ อ๋อ
เรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต
ค่ะ
ประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาตอนหลังพอเล่มที่2เราได้พัฒนาขึ้นมาอีกอุ๊ยอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วอุ๊ยก็จะอ่านเรื่องอื่นๆอีกก็จะไปหารวบรวมมาพัฒนาเป็นเล่มที่2
ค่ะ อา ค่ะ อืม
พอเล่มที่2เราได้พัฒนาเป็นอยู่มีอยู่8หมวด
ค่ะ
8หมวดก็คือก็จะแบ่งออกเป็น หมวดประวัติศาสตร์
อืม อ๋อ
ค่ะมีอยู่8หมวดหมวดประวัติศาสตร์หมวด เป็นหมวดประเพณีหมวดื
อ ม
พิธีกรรมความเชื่อ
ก็แบ่งหมวดหมู่ไปเลยคืออ๋อ
มีอยู่8 หมวดค่ะ เพราะนั้นอุ้ยก็สามารถจะอ่านเลือกสามารถเลือกอ่านค่าวตามที่ตนเองสนใจได้
เลือกได้อา โอ้โฮเรียกได้ว่า
แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจน
เราเอาไปปรับประยุกต์นะคะให้มีเรื่องราวสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องราวสมัยเดิมๆให้อุ๊ยอ่านแล้วโอ้โฮแหม
ค่ะ ค่ะ
<tsk> ย้อนกลับไปอดีตตอนสาวๆกันเลยนะคะ
ก็มันมีประโยชน์อย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นค่าวหมวดเหตุการณ์เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเนี่ยฤดูฝนน่ะ
ค่ะ
ก็จะมีโรคชนิดหนึ่งที่จะต้องระบาดในช่วงฤดูฝนอย่างเป็นประจำเลยก็คือเรื่องของไข้เลือดออกเพราะในค่าวเล่มนี้ก็จะมีค่าวไข้เลือดออก
อืม อ๋อ
อยู่
ค่ะ
บรรจุอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเพราะฉะนั้น
อื ม
การรณรงค์เรื่องของการป้องกันโรคไข้เลือดออกเนี่ย
อืม
สื่อวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนา ในชุดนี้ก็จะ สื่อให้ในกลุ่มผู้สูงอายุ สามารถเข้าใจว่าการที่จะป้องกันตนเองแล้วป้องกัน การ แพร่ระบาดของยุงลายเนี่ยจะทำยังไงได้ความรู้ค่ะเพราะฉะนั้น
อา เหมือนอ่านและได้ความรู้ไปด้วยอา
เราได้ทำเป็น ซีดี
ค่ะอ๋อมีซีดีด้วยเหรอคะ
แล้วก็ ค่ะเผยแพร่ทาง หอกระจายข่าวให้ผู้นำเปิ
ค่ะ อ๋อโอ้โฮ
ดตามหอกระจายข่าวเพื่อรณรงค์ในการป้องกันโรคไข้เลือดออกแม้กระทั่งเรื่องของการลดหมอกควันื
อ
ก็จะเป็นซีดีวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาเหมือนกัน
ม เนาะ ก็เหมือนกับว่าได้ความรู้แล้วก็เหมือนได้นั่งฟังเพลงอะค่ะคุณผู้ชมเพลินๆไปด้วยแต่เราได้ความรู้จากตรงนั้นอานะคะ
เรา
ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการมีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะที่เราเข้ามาส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุตรงนี้ค่ะ
ในเป้าหมายก็คือว่าหนึ่งพอเราได้ส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุได้มีการอ่านอย่างต่อเนื่องแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเรามีความเชื่อว่าถ้าผู้สูงอายุได้อ่านหนังสือ มากขึ้น หนึ่งอุ้ยก็จะ โรคซึมเศร้า
อืม
การ มีความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าพออ่านหนังสือให้ลูกหลานฟังลูกหลานก็จะมีความผูกพันระหว่างคนสองวัย
โอ้โฮ ค่ะ
อุ้ยกับหลานก็สามารถ
เนาะ เหมือนนั่งคุยกันเออ
เชื่อมโยงแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ซึ่งกันและกันได้แล้วก็มีคุณค่าแล้วก็
ค่ะ อืม
การป้องกันหลงหลงลืมลืมพอได้อ่านหนังสือบ่อยๆเรามีความเชื่อมันอย่างนั้น
อ๋อ แถมยังให้อุ๊ยได้ใช้เวลาว่างเนาะให้เป็นประโยชน์ด้วยนั่นเองนะคะดีมากๆเลยค่ะทีนี้เรามาถามถึงอาจารย์กันบ้างนะคะอาจารย์ขาอาจารย์เนี่ยนะคะมีหน้าที่ในตรงนี้อย่างไรบ้างเข้ามาดูแลได้อย่างไรคะตั้งแต่แรกเลย
ให้ค่ะใช่ ค่ะ
เราเป็นครูกศน.ตำบลนะคะเราก็ต้องร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
ค่ะ
ไปสู่ทุกตำบลอยู่แล้วนะคะ
อืม
พอเราได้เริ่มโครงการจากตรงนี้จากท่านผอ.ได้กล่าวว่าตั้งแต่ต้นว่าเป็นทศวรรษแห่งการอ่านนะคะเราก็เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
นะคะที่เรา ควรจะต้องมาส่งเสริมในด้านนี้ครั้งแรกที่เรามานำร่องที่นี่
ค่ะ
นะคะ เราเห็นสิ่งที่ สวยงามของที่นี่นะคะเนื่องจากว่าผู้สูงอายุที่นี่นะคะเขา สนใจและมีความต้องการที่จะอ่าน
อืม
ทำไมถึงรู้ว่าเขาสนใจที่จะอ่านนะคะ
เออนั่นสิค่ะ
สังเกตจากว่าเวลาเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
นะคะ เรามีหนังสือค่าวอะไรมาให้หลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จ ก็จะมานั่งอ่านค่าวให้กันฟัง
อืม
นะคะเนื่องจากประสบการณ์ของผู้สูงอายุกลุ่มนี้เขาก็จะมีประสบการณ์ในด้าน ค่าววรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาค่าวของเรานี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเล่าให้กันฟัง แล้วเราก็มานึกว่า ในส่วนตรงนี้เราน่าจะส่งเสริมนะคะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมล้านนาที่ถ้าเราไม่ร่วมกัน
อา ค่ะ อืม
สืบทอดหรือสืบสานมันจะต้องสูญหายไป่
ใช
เราก็มาคิดกระบวนการกันในส่วนของกศน.อำเภอภูซางก็มีการประชุมทีมงานแล้วก็เราก็มา
อ๋อ อ๋อ
จัดตั้งอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเพื่อจะได้มาช่วยครูดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่า
อื มค่ะ อ๋อ
ครูเรามีภาระหน้าที่ในหลายๆด้านที่เราต้องดูแลนะคะเราก็จัด
ค่ะ
อบรมให้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน แล้วอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านก็จะมีหน้าที่ที่จะต้อง เข้ามาดูแลกลุ่มผู้สูงอายุค่ะเข้ามาตลอดนะคะแล้วเราก็จะมีกระเป๋าหนังสือเวียนเราจะเรียกว่ากระเป๋าหนังสือเวียนนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราพูดกันจนติดปากว่ากิจกรรม
เข้ามาตลอดเลยในพื้นที่เลย ค่ะ ค่ะ
door to door
Door to door คือ
คือ ค่ะ door to door
แปลว่า
เคาะประตูบ้านเรามาเคาะประตูบ้านเลย
อ๋อเหรอคะ เคาะ
นะคะ
คือตามบ้านแต่ละหลังเลย
ค่ะ ตามไปที่บ้านเลยนะคะพอเราส่งเสริมจากกลุ่มมันได้ผลเราก็ตามที่บ้าน
อา
แล้วคราวนี้ผู้สูงอายุพอที่กลุ่มนะคะครั้งแรกมี20คนพอที่กลุ่มได้ไปอ่านให้กลุ่มผู้สูงอายุในวัด
อาค่ะ
คนอื่นที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการกับเราเริ่มสนใจ
เริ่มสนใจอ๋อปากต่อปากเหมือนด้วยอาค่ะ
ค่ะ ค่ะปากต่อปากเริ่มสนใจทำยังไงนะจะต้องได้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะเราก็ขยายโครงการของเรา
ค่ะ โอ้โฮ
นะคะขยายโครงการของเราต่อออกไปอีก
น่าเรียกได้ว่าเล็งเห็นถึงความต้องการของผู้สูงอายุมากๆเลยนะทางกศนเนี่ยให้ความสนใจกับผู้สูงอายุมากๆนะซึ่งเหมือนที่อาจารย์บอกว่าจะมีหมวดหมู่ต่างๆเนี่ยค่ะแอบเห็นมานะคะตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะขอดูหน่อยได้
ค่ะ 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 ตรงนี้
เป็นเรื่อง
ไหมคะ
ค่ะเรา
อ๋อเป็นเรื่องโอ้โฮเยอะมาก
ตรงนี้เป็นเรื่องค่ะเราจะทำเป็นแผ่นพับสวยงาม
ค่ะ อ๋อนี่เลย
ข้าวหญ้าแฝก
ค่ะ
นะคะ นี่ก็อย่างที่แอมถืออยู่ก็จะเป็นเรื่องหญ้าแฝกนะคะนี่
นี่เข้าไข้เลือดออกอยู่นี่ค่ะ
ค่ะแล้วพอเราเปิดมานี่นะจะเป็นแผ่นพับอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะคะ เปิดมาปุ๊บ
มีแปลด้วยนะคะตัวหนังสือสีแดงแปลเป็นภาษากลาง
อ๋อจะมี ตั้งแต่ภูมิหลังความหมายคืออะไรนะคะต่างๆแล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็นบทค่าวนะคะเรื่องหญ้าแฝกแบบนี้เลยนะคะก็ทำให้ดูง่ายอ่านง่าย
ค่ะ
ใครอยากสนใจเรื่องอะไรก็หยิบมาดูเลยนะคะแล้วก็อ่านกันนะคะโอ้โหนี่นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
นะคะที่อาจารย์ผอ.
มีแปลด้วยนะคะตัวหนังสือสีแดงก็คืออันนี้ข้าว
ถืออยู่ อ๋อ
ค่ะ
ไข้เลือดออกค่ะ
อ๋อเขามีบทใช่นะคะมีบทแปลให้ด้วย
ค่ะข้างบนเป็นภาษาล้านนา
เพราะว่าหลายท่านถามว่าเป็นภาษาล้านนาเราจะฟังไม่เข้าใจ
คนทางภาคกลางฟังไม่เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเขาจะมี
ค่ะใช่ แปลเป็นภาษากลาง
แปลเป็นภาษากลางให้เลยนะคะตัวหนังสือสีแดงแบบนี้นะคะนี่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบทกลอนแล้วต้องบอกแค่ว่าต้องชาวล้านนาหรือว่าภาคเหนือเท่านั้นนะคะที่จะร้องได้
ถิ่นล้านนา
จะร้องเป็นบทแปลแบบนี้ร้องไม่ได้นะคะไม่ไพเราะค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะนี่นะคะก็แบ่งแยกมาเลยเยอะมากนะคะมีหลายหมวดหมู่เลยโอ้โหอันนี้อาจารย์ก็คือคิดกันเองทำกันเองตรงนี้ให้มัน
ค่ะ
ค่ะได้พัฒนาเป็นสื่อส่งเสริมการอ่าน
ดูง่ายขึ้นเนาะ อ๋อ พัฒนาขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะด้วยของสถานศึกษาค่ะ
เราจะให้พัฒนาค่าวเนี่ยให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันด้วย
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะอย่างเช่น ชุมชนของตำบลทุ่งกล้วยแห่งนี้นะคะเขามีโรคโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าโรคหูดับ
อืม อืมค่ะ หูดับ
ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อสเตปโตคอคคัส
อ๋อเนี่ยเหมือนแอมฟังเนี้ยคืออะไรไม่รู้ความหมายแต่พอเอามาทำเป็นค่าวอ่านปุ๊บเข้าใจง่ายรู้เลยอ๋อค่ะ
สาเหตุค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ เราก็จะ รณรงค์นะคะส่งเสริมนะคะให้เขาทราบถึง
ค่ะ
โทษของโรคนี้และมีวิธีป้องกันแก้ไขอย่างไรโดยผ่านสื่อวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาค่าวของเรานะคะ
ค่ะ อืม อื ม อื ม
เราก็จะ ทำเป็นค่าวเข้ามาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะทำเป็นค่าวบรรจุในสื่อซีดี
ใส่ซีดีเปิดฟังกันได้เลย
ค่ะ
เออ
เวลาท่านผู้อำนวยการไปประชุมหัวหน้าส่วนราชการทุกเดือนเราก็ทำซีดีไปมอบให้กับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน
แล้วเสียงบทร้องในซีดีก็จะเป็นป้าอุ๊ยอะไรของเราแบบนี้หรือเปล่าคะอัด
ค่ะ ค่ะจะเป็นผู้สูงอายุที่เขาอ่านได้ไพเราะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีในส่วนของภูมิปัญญา
ค่ะ
นะคะภูมิปัญญาที่มีความรู้ในด้านนี้ที่สามารถสืบทอดออกมาได้ไพเราะสละสลวย
โอ้โห
เราก็เอามาทำเป็นซีดี
อ่ะทีนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับบุคคลสำคัญของเราตรงนี้นะคะผู้สูงอายุของเราหรือว่าป้าอุ๊ยนั่นเองค่ะนี่นะคะป้าอุ๊ยนะคะภาษาเหนือป้าอุ๊ยคือ
แม่อุ้ย แม่อุ้ยแม่อุ้ย
อ๋อแม่อุ๊ย
แม่อุ๊ย
ยาย
แม่อุ๊ยนะคะแม่
ค่ะ
แม่อุ้ย
อุ๊ยคือคุณยาย
ค่ะ
เจ้า
นั่นเองนะคะเขาเรียกแม่อุ๊ยนะคะแม่อุ๊ยขาแต่เดิมเลยเนี่ยค่ะเพลงค่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีมานานตั้งแต่ตอนสาวๆสมัยนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
มาก่อนนั่นก่อนเจ้า
โอ้นานมาตั้งแต่หัวหน้าเลยนะคะ
ก่อนหน้า ก่อนหน้า
ทางกศนเนี่ยค่ะเข้ามาส่งเสริมตรงนี้นะคะมาทำเป็นสื่อการอ่านตรงนี้ให้เราอ่านเรื่องค่าวได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆมากมายแม่อุ๊ยรู้สึกดีใจไหมคะ
ดีใจมากๆเลย
อาดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็อ่านแล้วเนี่ยเราได้รู้เรื่องราวสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นไหมคะแม่อุ๊ย
ก็ทั้งเก่าทั้งใหม่มันก็รู้
อื
พร้อมๆกันไป
ม
เพิ่ม
ได้ไปด้วยกันนะ
อืมนะคะอยากให้แม่อุ้ยโชว์ค่าวให้แอมฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะเอาตรงนี้เลยได้ไหมคะ
มานั่งตัดตรงฝากกะไหลลงตรงกะไหลค้อน
อ๋อนี่คือภาษาล้านนาล้วนๆเลยนะคะโอ้โหนี่นะคะคือเราต้องสืบ
ค่ะภาษาล้านนา
เดี๋ยวอธิบายนะ
จริงๆค่ะวัฒนธรรมของเราตรงนี้ห้ามไม่หายเลยนะคะภาษาเพราะมาก
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าฟังไม่ออกก็อย่างที่บอกเขามีบทแปลไว้ให้แล้วนะคะทำนองก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะท่านผู้อำนวยการอืม
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนที่เขาสามารถอ่านได้ไพเราะก็จะน่าฟังยิ่งขึ้นเลยค่ะจะเพราะมากค่ะ
อ๋อจะเพราะขึ้นไปเลย
เราจะ
ทำนองเหมือนภาคเหนือเราจะช้าๆ
ประกวด
ค่ะ
หน่อยฟังแล้วก็จะไพเราะใช่ไหมคะโอ้โฮ
ค่ะ แล้วเราจะมีการประกวด
ประกวดด้วยเหรอคะ
ประกวดการอ่านข่าวของผู้สูงอายุในทุกโอกาสใช่
อ่านค่าวด้วยค่ะ ของผู้สูงอายุนะคะ
อื
ของทุกตำบลเลยในเขตพื้นที่ของอำเภอภูซางเรา
ม อืมนะคะแม่อุ๊ยขาแล้วแม่อุ๊ยอยากจะให้ทางกศนเนี่ยเข้ามาส่งเสริมดำเนินการตรงนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปไหมคะ
จะอยากให้มาตลอดไป
อา ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าดีใจนะคะที่
จ้ะ
มีผู้ที่มาสืบทอดให้เราละนะคะอย่างน้อยก็ทางกศนเนี่ยถ้าได้เข้ามาส่งเสริมการอ่านตรงนี้แล้วก็มีสื่อต่างๆซีดีด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ให้ลูกหลานที่อย่างหนูเนี่ยก็ไม่รู้จักเลยว่าค่าวคืออะไรวันนี้ก็ได้รู้จักหมดเลยค่ะแม่อุ๊ยแล้วก็นะคะพูดคุยกันมาพอสมควรแล้วค่ะได้ยินมาว่าตอนนี้นะคะเรามีผู้ที่จะสืบทอดแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกับวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาค่าวนั่นเองนะคะเป็นน้องๆที่ยังเด็กๆอยู่เลยค่ะนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวก่อน ก็ให้ฟังยังก่อนเตอเจ้าถามแต่เก้าเงาข้าวนี่มีออก ในธรรมตามที่เปิ้นได้กล่าวเอาไว้ข้าเจ้าได้จือ ได้จำก่อนใกล้ออกจากในธรรมไว้เป็นระบำเพลง
โอ้โห ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงนะคะ
ครับครับครับ
โอ้โห กำลังไพเราะเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือคุณพ่อสามารถน้องเนยแล้วก็พี่
ครับ
น่านศักดิ์เราได้ทราบชื่อมาแล้ว <laughs> พี่น่านศักดิ์ของเรานั่นเองนะคะ เมื่อกี้ฟังมาไพเราะมาก เป็นบทเพลงอะไรคะคุณพ่อคะ
อ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่าซอครับเป็นซอขณะนี้เป็นซออยู่ไอ้ซอเขาจะว่าทำนองเป็นทำนองซออือ
เป็นค่าวซออ๋อ อืม
ครับครับก็ซอก็มีหลายลักษณะครับหลายอย่าง
แล้วที่น้องเนยร้องก็คือเป็นบทค่าวเหมือนกับว่ามาประยุกต์ให้เข้ากันเหรอคะคุณพ่อ
ครับครับจะว่าก็ใช่ครับอันนี้เป็นจะเป็นค่าวก็ใช่แต่เรามาประยุกต์เป็นซอ
อ๋อ ค่ะ
ครับได้สองอย่าง
อ๋อแล้วเมื่อกี้เป็นค่าวอะไรคะที่น้องเนยร้องเมื่อกี้
เมื่อกี้จะเป็นค่าวไอ้เรื่องของมันเขาว่าบอกว่าเป็น
เรื่องของดาวลูกไก่
ไอ้เรื่อง ดาวลูกไก่ครับ
อื
ทาง
ม
เหนือผมก็ว่ากันว่า
ข่าวดาววี
ข้าวดาวีไก่น้อยเงี้ย
กาดาวี อ๋อ ก็เหมือนกับเป็นการเล่าเรื่องราวไปในบทค่าวตรงนี้นะคะโอ้โฮคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะที่บอกไว้นะคะว่าน้องตัวเล็กแค่นี้นะคะแต่สามารถร้องค่าวได้แล้วนะคะแล้วก็จำบทได้ทุกอย่างเลยนะหลากหลายค่าวแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ ครับครับ
คุณพ่อมีการใช้วิธีการอย่างไรคะที่สามารถสืบทอดนะคะเรื่องค่าวให้กับน้องเนยเนี่ยค่ะ
อ๋อ บอกตั้งแต่แรกๆเลยคือว่า
ค่ะ
น้องเขาอายุแค่5ขวบเนาะ
ค่ะ อ๋อ
พ่อก็ชอบอ่านค่าวหรือปหนังสืออะไรหลายๆอย่างวัฒนธรรมประเพณีก็ชอบมาศึกษากันดูเราเป็นคนรุ่นใหม่นะ
อื ม ค่ะ
แต่เราพ่อเขาบอกไว้ว่าให้สืบทอด
อ
ต่อไปคือืมันต่อไปมันจะสูญหาย
ม
พอดีน้องเมยเขาพอจำความหรือว่า
อ๋อ
รู้เรื่องบ้างเขาก็มานั่ง
ค่ะ
ดูพ่ออ่านหนังสือ
อา
เอ๊ะพ่อ เขาก็ชอบหนูอยากจะ
มันคืออะไรอะไรอย่างงี้จะเริ่มถามก่อนค่ะอา
เออมันคืออะไร มันเป็นยังไงพ่ออ่านให้ฟังแล้วก็บอกความหมายเขาว่าเป็นอย่างงี้อย่างงี้นะลูกื
ค่ะ ค่ะ อ ม
เขาก็นึกชอบขึ้นมาว่าพ่อหนูขอลองอ่านด้วย
อา
ดูซิเขาก็อ่านไม่ได้เอออย่างงั้นน้องเมยก็
ค่ะ ฟังจากพ่อเอานะอา
ฟังจากพ่อแล้วก็ พูดตามพ่อไป
ค่ะ
เอ๊ะพูดไป
อืม
พ่อมาอ่านแต่ละครั้งเขาก็มาชอบผมก็อย่างงี้ให้น้องเมย
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อจะสอนให้น้องเมยจำเป็นเรื่องไปเลยครับเป็นการที่ว่าจะได้
ค่ะ อ๋อ
รุ่นเด็กนะตัวเล็กๆหรือรุ่นหลังจะได้สืบทอดต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหายาก
ได้ อืม ค่ะอ๋อ อืมก็เริ่มจากที่น้องเมยให้มีความสนใจจากที่นั่งฟังคุณพ่อร้องเนี่ยโอ้คืออะไรสนใจแล้วก็คุณพ่อก็เริ่มละพอเห็นลูกเริ่มสนใจก็เริ่มแบบอยากจะสืบทอดตรงนี้แล้วใช่ไหมคะตอนนั้นน้องเมยลูกหนูฟังคุณพ่อแล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่าเป็นยังไงคะเพราะมากเลยเหรอคะลูก
ครับๆ ครับๆ ครับๆๆ
ค่ะเพราะมาก
อา แล้วหนูชอบขึ้นมาเองเลยพรสวรรค์มากๆตอนนั้นหนูฟังคุณพ่อแล้วก็ใช้เวลาฝึกอยู่นานไหมคะกว่าจะได้ค่าวบทหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ นานไหมลูก
ตอนนั้นก็กว่าจะได้เรื่อง
สักพักหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าน้องก็ยังเด็กเนอะแล้วตอนนั้นน้องก็ยังอ่านหนังสือยังไม่ได้ใช่ไหมคะหนูก็ฟังจากคุณพ่อเอาส่วนนี่เขาต้องคู่กันใช่ไหมคะ
สักพัก
<laughs> พี่นาศักดิ์เห็นว่าคอยฝึกฝนน้องเนยตลอด
ครับๆๆ
เอาเลยครับ
เลยนะคะ
เอามาสีซอบ้างเอามา
อ๋อ
เรียนดีดซึงบ้างเอาเป่าขลุ่ยบ้าง
ค่ะ อืมนะคะก็คือคู่กันนะคะสอนกันอย่างนี้นั่นเองนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะน้องๆรุ่นหลังอย่างน้องเนยนะคะก็เริ่มมาให้ความสนใจนะคะแล้วก็อยากจะอนุรักษ์สืบสานนะคะวรรณกรรมนะคะพื้นบ้านล้านนากับค่าวนั่นเองแต่ที่สำคัญค่ะนี่เลยคุณผู้ชมคะทางกศนของเรานะก็ได้เปิดเป็นหลักสูตรนะคะเป็นวิชาการเรียนรู้การสอนเรื่องวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาค่าวแล้วนะคะนี่ค่ะด้านในนะคะก็จะมีบทค่าวนะคะหลากหลายหมวดเยอะมากเลยนะคะให้คนรุ่นหลังหรือว่านักศึกษากศนรวมไปถึงคุณครูทุกคนนะคะจะต้องรู้เรื่องค่าวกันแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าต่อไปนะคะวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนาของเราค่าวเนี่ยจะหายสาบสูญไปเพราะว่าทางกศนของเรานะคะได้มีหลักสูตรวิชาเพื่อที่จะเป็นผู้สืบทอดต่อไปแล้วนั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องราวนะสนุกแล้วก็ ทำให้แอมมีความสุขมากๆเลยนะคะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับค่าวเยอะแยะเลยสำหรับครั้งต่อไปรายการเรียนนอกรั้วจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่จังหวัดไหนอำเภออะไรนะรับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะติดตามกันได้นะกับรายการเรียนนอกรั้ววันนี้แอมนะคะแล้วก็พี่น่านศักดิ์น้องเนยรวมถึงคุณพ่อสามารถขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ